สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องบอลเต็งเล็งเจ้ากับทัศนเทเลบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์บอลประจำนะวันที่ สิบ เมษายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็เหมือนเดิมเช่นเดิมเราเจอเจอกันอยู่แล้วเป็นประจำทุกๆวันนะฮะกับทัศนะช่องนี้นะครับที่แข่งบอลจะทำขึ้นมาเพื่อหยิบยกจากทัศนะสเต็ปหกคู่เนี่ยครับเอามาเป็นช่องเดี่ยวนะครับอีกหนึ่งช่องคือหยิบยกมาวิเคราะห์เพิ่มเติมสำหรับคู่ที่สมาชิกหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่าคู่ที่เราเน้นหนักในค่ำคืนนี้ไปคู่ไหนได้บ้างครับสำหรับเพื่อนๆสายนักลงทุนทุกท่านที่ไม่ชอบทัศนะในรูปแบบที่เป็นสเต็ปนะครับชอบในเรื่องของทัศนะตัวเดียวคัดเน้นๆนะครับคือช่องนี้เป็นคำตอบของท่านนะครับท่านอย่าลืมกดติดตามกดติดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะฮะทุกท่านนะอ่าสำหรับวันที่ สิบ นี้ครับกับทัศนะที่เกิดบอลหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันครับคู่นี้เป็นการเจอเจอกันในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแน่นอนว่าโปรแกรมการแข่งขัน ของคู่บอลคู่นี้จะจบฤดูกาลแล้วนะครับรวมนัดนี้อีกห้าเกมที่เหลือครับ แน่นอนว่าทีมที่กำลังห้ำหั่นกันเลยเนี่ยนะครับก็จะมีสามทีมหลักๆมีทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ลีดยูไนเต็ดและก็อิปสวิชทาวน์นะฮะ เมื่อคืนนี้เลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถตบสามแต้มได้ครับโดนทีมนะฮะระดับโซนท้ายตารางครับตบไป หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนนี้เป็นโอกาสดีให้กับทางด้านลีดยูไนเต็ดกับทางด้านอิปสวิชทาวน์ ได้ไต่ขึ้นมาเป็นทีมหัวตาราง นะฮะแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับโอกาสค่อนข้างเหมาะเจาะมากๆนะสำหรับในช่วงท้ายๆฤดูกาลแบบนี้แล้วด้วยนะฮะ เป็นทัศนะที่เกิดบอลหยิบยกนะฮะมาพูดมาคุยกันนะฮะถามว่าคู่บอลคู่นี้เลยราคาเปิดมาในค่ำคืนนี้นะครับมีดียังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับจากตารางคะแนนณเวลานี้ตอนนี้ครับมี แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด นะฮะโดยที่ว่าทางด้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยนะครับมี แปดสิบเจ็ด แต้มนะครับเมื่อคืนนี้เลสเตอร์ซิตี้อย่างที่บอกไปว่าพลาดสามแต้มนะครับก็มองว่าอิปสวิชทาวน์เนี่ยคือจำเป็นต้องเก็บสามแต้มไม่พอนะถ้าเกิดต้องการอยากจะติดอันดับหนึ่งหรือสองเนี่ยเขาต้องเก็บสกอร์ผลสกอร์ต่างด้วย นะแต่ผลสกอร์ต่างเนี่ยแน่นอนว่า ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึง จากการที่ทางด้านลีดยูไนเต็ดมี สี่สิบสาม เลยนะผลสกอร์ต่างถึง สี่สิบสาม ประตูก็ห่างกันอยู่ประมาณ สิบ กว่าประตูเลยนะสำหรับในเรื่องของผลสกอร์ต่างตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับกับทีมที่ทางด้านนะฮะอิปสวิชทาวน์จะเจอกันในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับคือเขาจะต้องเน้นหนักนะครับคือพูดง่ายต้องมีสกอร์ติดไม้ติดมือ ไม่สองก็สามนะฮะถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมจากการที่ทางด้านอิปสวิชทาวน์จะลงท้าแข่งในค่ำคืนนี้แล้วจะมีผลสกอร์ต่างนะครับถึงสองประตูขึ้นไป แต่เกตบอลกลับมองว่ามีความเป็นไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากเรทราคาวันนี้ครับต้องฟังทุกท่านครับสำหรับคู่บอลคู่นี้ เปิดมาต่อที่เท่าไหร่ครับราคาลูกควบนะครับ <coughs> ถามว่าเรทราคาลูกควบแปลกอะไรไหมนะครับแต่เกตบอลบอกไว้เลยว่าคู่นี้ มาตรฐานฟอร์มเดิมนะ ทางด้านอิปสวิชทาวน์ไม่เคยเปิด rate ราคามาต่อที่ราคาลูกควบเลย ด้วยคุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกับ rate ราคาที่เปิดมาในค่ำคืนนี้โต๊ะวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วว่ายังไงมั่นใจแน่นอนว่าอิปสวิชทาวน์ต้องมีผลสกอร์ต่างอย่างน้อย นะฮะหนึ่งประตูแน่ๆ นะฮะแต่ขอลูกที่สองเนี่ย ขอไว้ให้ลุ้นหน่อยได้ไหมนะเพราะว่าด้วยแรงจูงใจของทางด้านอิปสวิชทาวน์ต้องการสามแต้มไม่พอต้องการผลสกอร์ต่างด้วย นะฮะนี่คือคำตอบว่าทำไมวันนี้เก่งบอลถึงหยิบยกคู่นี้มาวิเคราะห์มาพูดคุยกันเป็นตัวเดียวคัดเน้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะระดับความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ราคาพูจากต่างประเทศว่าไงบ้างครับทุกบริษัทเปิดมาที่ทางเดียวกันหมด นะทั้งที่ก่อนหน้านั้นคู่นี้เปิดต่อที่ราคาเสมอราคาปอราคาครึ่งลูกเท่านั้นเองนะฮะมาวันนี้ฮะราคาเปิดต่อที่ราคาสี่จุด นะฮะราคาเสมอนะ สี่จุดสามศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์ สี่จุดห้าห้า สี่จุดหกห้า สี่จุดสามสาม นะครับ สี่จุดสามหนึ่ง นะฮะทุกบริษัทเปิดมาลงตัวเดียวกันหมดเลยคือนะครับการันตีหน้าบนต่อชนะแน่ๆ นะฮะ ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆนะ โมเมนตัมส่วนใหญ่ครับ head to head ส่วนใหญ่ครับอิปสวิชทาวน์ตอนนี้ในฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการลงท้าแข้งในบ้านส่วนใหญ่และทำสถิติกับการลงท้าแข้งมา ยี่สิบ เกมชนะไป สิบห้า นะฮะไร้พ่ายไปแค่เกมเดียวนะฮะ แค่นั้นเองแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนกับทางด้านวัตฟอร์ดนะครับในการเล่นนอกบ้าน ยี่สิบ เกมหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป หก เกม เปอร์เซ็นต์อัตราการได้ชนะอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับน้อยมากนะครับ <coughs> เป็นการเจอเจอกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานน่าเสือแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ในขณะที่โมเมนตัมส่วนใหญ่อิปสวิชทาวน์ในช่วงระยะ สี่ห้า เกมหลังมองว่าทำได้ดีกว่า นะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ สองหนึ่ง นะฮะ ผลงานความต่อเนื่องครับอิปสวิชทาวน์เพิ่งจะไปสะดุดพลาดท่ากับนอริชซิตี้มานะ ผลงานเล่นในบ้านครับถือว่าใช้ได้ เจอกับเซาชนะชนะเซาชนะเชฟฟิลด์ชนะบริสตอลซิตี้ชนะเบอร์มิงแฮมชนะรอตเทอร์แฮมมา จบเจ้าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะแพ้กับทางด้านเอ่อเมสโตนนับยูไนเต็ดมานะฮะในการเจอกันในศึกบอลถ้วยรายการนี้ไม่ค่อยเน้นนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ในขณะที่กับทางด้านวัตฟอร์ดครับสามเกมล่าสุดจบเจ้าไม่แล้วหรือมาทั้งหมดสามเกมเลยฟอร์มมาตรฐานอยู่ทรงๆอยู่เหมือนกัน นะครับเล่นทีมเป็นทีมเยือนครับก็มีสะดุดพลาดท่าเห็นค่อนข้างบ่อยคือพูดง่ายว่าฟอร์มน่าเสื่อมไม่นิ่ง ในการเล่นที่เป็นทีมเยือนนั่นเองนะฮะมิฉะนั้นแล้วครอบคู่นี้แตกต่างกันโดยชั้นโดยสิ้นเชิงครับ เรทราคาในเรื่องของสถิติเดิมเปิดราคาต่อปอต่อครึ่งลูกต่อเสมอนะฮะราคาวันนี้กลับเปิดต่อลูกควบลูกครึ่งชัดเจนครับราคาไหลหน้าบอลต่อโคตรโคตรนะฮะประกอบกับแรงจูงใจวันนี้เกิดเขาเก็บสามแต้มได้เขาจะได้ยืนพื้นหัวตารางนะฮะ อันดับหนึ่งอันดับสองครับมีความเป็นไปได้สูงมากไม่ต้องรอเพย์ออฟนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วแรงจูงใจสูงขนาดนี้ต้องการสามแต้มไม่พอต้องการผลสกอร์ต่างด้วยนะครับ ด้วยเรทราคาที่สนับสนุนหน้าบอลต่อขนาดนี้มองว่าอยู่ต่อที่ราคาไหนดีครับหนึ่งเม็ดครับทุกท่าน ต่อที่ราคาหนึ่งเม็ดไปครับมองว่าไม่เจ้าก็เจ๊ยะนะครับได้เสียกันแน่นอนครับสำหรับราคาแบบนี้ เป็นทัศนะตัวเดียวคัดเน้นๆที่คือบอลมั่นใจมากๆสำหรับคู่บอลคู่นี้ที่หยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยในการทำเงินในการทำฝั่งทุกท่านเหมือนเดิม นะฮะส่วนทิกที่เดบอลนอกนะครับก็มีแจกให้เหมือนเดิมก่อนหน้านั้นไปวิเคราะห์ช่องสเต็ปสองคู่มานะครับก็แจกให้ไปแล้วเรียบร้อยสำหรับในเรื่องของทิกที่เดบอลนอกว่ามีคู่ไหนอะไรยังไงบ้าง ท่านดูคลิปนี้ท่านแคปหน้าจอไปฮะ ว่ามีคู่ไหนบ้างครับแล้วท่านก็เอาไปเลือกจิ้มเรื่องทุนกันเอาแล้วกันนะฮะ อ่าประมาณนั้นนะครับทุกท่านนะประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับก็ วันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่ต้องการอยากจะติดตามช่อง นะครับไม่อยากจะพลาดทัศนะหรือแนวทางดีๆแบบนี้นะก็ติดตามที่ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับแอดไลน์เข้ามาครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด นะถ้าเกิดท่านไม่อยากจะพลาดทัศนะหรือแนวทางแบบนี้ นะครับข้อของดีมีเป็นประจำทุกๆวันสำหรับวันนี้ขอท่านโชคดีครับสวัสดีครับผม